MONO บรรเทาทุกข์วันนี้พาไปฟังความทุกข์ของชาวบ้านที่ตำบลคลองขนานจังหวัดกระบี่นะครับที่มาร้องเรียนว่าพวกเขาเนี่ยคัดค้านการทำรังวัดที่ดินเพราะว่ามันไปกินพื้นที่ที่เป็นที่ทำกินของพวกเขากว่า800ไร่ครับ ชาวบ้านหมู่ 8 ตำบลคลองขนานอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่รวมตัวกันที่ริมถนนสายเหนือคลองแหลมกรวดคัดค้านการรังวัดที่ดินหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงหรือว่านสลขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองขนานนะครับโดยอ้างว่ารุกล้ำทับที่ดินทำกินของพวกเขาเนื่องจากที่ดินแถวนี้เนี่ยทางกรมป่าไม้ออกหนังสือสิทธิ์ทำกินให้ชาวบ้านมาแล้วหลายคนรวมเนื้อที่กว่า300ไร่และยังอยู่ระหว่างการดำเนินการอีกจำนวนหนึ่งด้วยนะครับชาวบ้านเนี่ยเขาไม่เชื่อว่าสิ่งที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองขนานทำเป็นการขอรังวัดเพื่อออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงก็เลยรวมตัวกันคัดค้านขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาตรวจสอบด้วยทางตัวแทนชาวบ้านเขามองว่าไม่เห็นด้วยนะกับการรังวัดที่ดินของอบต.คลองขนานแบบนี้หากปล่อยให้เกิดขึ้นเดี๋ยวจะมีการลงเลขระหว่างแผนที่ซึ่งชาวบ้านเนี่ยถ้าเกิดปล่อยให้เป็นแบบนั้นไปแล้วจะมาคัดค้านภายหลังทำไม่ได้นะครับทั้งที่ที่ตรงนี้เป็นที่ดินมรดกที่ผ่านมาเคยถูกจับในข้อหาบุกรุกที่สาธารณะแต่ชาวบ้านเขาก็ไปสู้คดีจนชนะมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อชนะคดีมาแล้วก็เชื่อได้ว่าที่บริเวณนี้ไม่ได้เป็นที่สาธารณะตามที่อบต.กล่าวอ้างนั่นเองไปฟังเสียงครับ
ที่ตรงนี้ไม่ได้เป็นที่สาธารณประโยชน์ มันเป็นที่ป่าสงวนแห่งชาติ และก็ตอนนี้ทางกรมป่าไม้กำลังออกคทชให้กับชาวบ้านอยู่ เกือบจะทุกแปลงแล้วตอนนี้ และตอนนี้ที่ได้มารวมตัวคือเพื่อมาคัดค้านไม่ให้เจ้าหน้าที่ที่ดินเขามารังวัด เพราะถ้ารังวัดเสร็จคือชาวบ้านก็จะไม่มีสิทธิ์คัดค้านอีก เพราะเขาจะลงเลขหลักหมุด
ชาวบ้านอ้างว่าพื้นที่ที่อบต.คลองขนานจะรังวัดนั้นมีเนื้อที่กว่า800ไร่ที่ไปทับซ้อนกับที่ดินทำกินนะครับชาวบ้านเขาใช้ประโยชน์ทำกินมานานกว่า100ปีบอกแบบนี้เลยนะส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้พื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันเกือบทั้งหมดก็อยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างรอบด้านด้วยกับกรณีนี้ หลังชาวบ้านคัดค้านเจ้าหน้าที่ที่ดินก็เลยยกเลิกการรังวัดออกไปก่อนนะครับโดยให้ชาวบ้านลงลายมือเอาไว้เป็นหลักฐานก่อนจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งผู้นำชุมชนชาวบ้านฝ่ายปกครองรวมถึงเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาประชุมร่วมกันเพื่อชี้แนวเขตที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอติดตามว่าจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีความเดือดร้อนมีปัญหาไร้ที่พึ่งอยากให้เราช่วยเหลือ อยากให้เราช่วยบรรเทาทุกข์ส่งกันเข้ามานะครับเรื่องราวของท่าน inbox ผ่านเพจ Mono News ข่าว Mono ครับ